สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ก็ได้เลิก เอ่อ ได้เลิกดีนะคะ เลิกงามยามดีนะคะ เราจะเซ่นไหว้รถกันค่ะ วันนี้จะออกงานด้วยนะคะ
เฮ้ย หมา ไม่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 
ถูกแม่งจะบอกว่า
เดินได้แล้วกูวิ่งเลย เฮ้ยถนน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 
มื้อนี้มื้อดี ฝันวันดี ลูกเต้าสิออกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ปกปักรักษาคุ้มครองปลอดภัย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ให้โชคให้หมาน ให้งานไหลมาเทมาเข้ามา สิ่งใดก็กวักเข้ามา หลวงปู่ครูบาอาจารย์สมชายก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ไป
สิ่งใดก็ให้เอิ้นมาเรียกมาเรียกไป เข้ามา หลายๆ
ถนน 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 โอ้ย ถนน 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 หยุดก่อน
ใคร โล
ดอกไม้ ดอกไม้
เอา
สิโปมโพด
โอ้ โอ้ โอ้ย ยยยยย
น่ากลัว
ใครอยู่ อันใด จุดบ่ได้ก็จุดไปโลด เอาที่เอาเฝ้าเอาโลด เสียบลงกลางแจ้งเลย
เอาไปปัก
เอาเนี่ย
ใส่บักอันหนึ่งนั่น
บ่หลายดอก จะพันไร่เด้อ หมานคือเก่าแล้ว อู้ ดินสิแข็งโพดเนาะ
เห็นบ่ ชนเลย
กลัวไหม
ปกปักรักษาคนปักคน
เดี๋ยวเอา
มาอีกแล้วนู่นน่ะ
ไหนอยู่บ่
ออกมา
เอาขึ้นเบิดถ้วยนี่
ใส่ถุงบ่
เดี๋ยวไปบ้าง บ้างไว้ต้นจาน ย่ำขึ้นก็เลยก็ค่อยเอา แล้วออก
เออ มันสิลบ อ่ะ ให้ยืน
เอาบัดนี้ลูกเจ้าดอกไป กับดอกไม้เอาไปขึ้นใส่รถ ดอกดาวเรืองมันบ่คู่กัน
ย่า
ไปซื้อเอาใหม่เด้อ
บอกทำไม
เขาบ่ให้ใส่ข้างเดียวให้ใส่คู่หนึงโอ้ยสิเหยียบคน
บีบแตรโชว์หน่อยสินั่นน่ะป๊าป๊าจะบีบแตรโชว์ไหมนั่นน่ะ
ป๊าป๊าจะบีบแต่ป๊าป๊าจะบีบแต่ เตรียมตัว
<laughs>
เอาบบีมาเทน้ำบักพร้าวใส่อันอันน้ำอันนี้น้ำเนี้ยเด้อ
ลูกก็วุ่นวายพี่น้องเอ้ย ฮ้องกินผลไม้ตั้งแต่บ่ทันได้ไหว้พู้น
โอ้ยมิลินมิลินป๊าป๊าจะบีบแต่ป๊าป๊าจะบีบแต่ป๊าป๊าจะบีบแต่
ครบแล้วล่ะรถทุกเรื่องครบแล้วล่ะตัวนี้ก็ได้แล้วเอาไปใส่รถเอาวางไว้เทิงแล้วนะ
ป๊าป๊าจะบีบแต่ ดังปี๊ดเลยนะ ดัง
ปกปักรักษาให้เขาอยู่ตลอดปลอดภัยมันได้จักหาร้อยไร่ว่าซั่น
โอ้ ห้าร้อยหนึ่งติแม่ เอาจักพันไร่ไป <laughs> <laughs> คูโบต้าก็จักพันไร่คือกัน
เอาสำนักอะไรแต่กับคูปตาเนาะ
อะไรวะ มีใส่เท้าอะไรอ่ะ ออกถนนถนนถนน
ไปขึ้นเทเลอร์
จะบีบแต่
ไปขึ้นเทเลอร์ใหญ่เฮาก่อน
โอ้ โอ้ยนั่งอยู่ตัวหลานกูนี่
ใส่รถนั่นเหนียว
โอ้ยมันจะเจอบิ๊ก
จ้า
กัดกันนอนจะได้วะ
เอา เอาพวงมาลัยใส่
อ่ะตอนนี้ก็ยกข้อย่อคู่แล้วครับ คู่ปตาแดกไปสองร้อยไร่ยังกำลังมาเซ็นรถโอ้ยของบ่คือเอ้ย
โอ้ย
เขาเซ็นก่อนลงเนาะ
มันเป็นสูตร
เออ
เฮ็ดหยัง
แห่ไปแห่ไปสองร้อยกว่าไร่แล้วกำลังมาเซ็นรถวันนี้เบิ่งว่าเบิ่งเกี่ยวจนไปมีดเบิดล่ะ เบิ่งว่า ขี้ลายพูด อันนี้ก็ไปลองมารอบหนึ่งครับแล้วก็ยังไม่ได้ลองอีกครับเดี๋ยวก็ลงงานเลยนะครับเจอกัน เอ่อนนดินแดงครับผมนี่
รถอยู่นั่นอันนี้ตัวมา
เจอกันนนดินแดงครับเพราะว่า
บ่เอาคืนให้
ไปเกี่ยวข้าวให้น้องชายป่าเราก่อนนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าไร่ครับก็
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
ถึงจะได้ย้ายกลับเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็ลงประโคนชัยครับ เดี๋ยวเจอกันโอ้ ดูพญเราหนวดรุดไปละ
เนี่ยบอก
นี่ก็คันนี้ก็เดินแล้วนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูผมถ่ายไว้อยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะจวดแค่ไหนครับคันนี้ รับประกันว่าเด็ดแน่นอนครับ ป๋าเหลาลำนานการช่างนะครับ
พูดดิ
ฮะโอ้เอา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 จริงป่ะเอาจริงโอ้จริงเหรอ
เอาจริงแล้ว <laughs> ก็บอกแล้ว
โอ้เอา
นี่มึง
เออ
ของแท้ของแท้
เฝ้าอูผู้เดียวด้วยเจ้าคนนี้วะเหรอท่านนี่
สู้เขาสู้เขา
อ่า
เอา คิดยังไงไปอย่างเดียว บ่ต้องไปนี่ไปร่องเลี้ยงเขาเหยียบ
เออเหยียบให้เบิดเนาะ
เออ เอ
เออ
อได้กิน ธูปเทียนหมากไม้ผลไม้เรียบร้อย
เออกินให้เราลิกเรียบร้อย
ไหวเบิดแปดถังล่ะ เดี๋ยวมื้อเจอกัน
เออ เจอกันเนาะสั่งเดี๋ยวสั่งเสียเป็ดเอาเสลือมาเลย
เออ
เสลือมาจอดคู่เลยเนาะ
เจอไปกูเลย
โอ้นี่ครับยกคอยกคู่ครับพ่อใหญ่เรา ผ่านครับ
ห่วยบ่ได้ดอกข่อย
ดูดเดี๋ยววะนี่
โอ้
ห่วย
ดูดจะได้
หิวแล้วเนาะ นี่ครับเอาพอปากของคอกันได้หลายก็สิเลี้ยงหลายกว่านี้เนาะแม่นบ่อันนี้เฮา ยังบ่ทันทะลุเป้าครับ
แล้วงานแล้ว
ป๋าเราบอกว่าบ่ขอหลายดอกสามคันเหนียวหกร้อยไร่กับพ่อครับคันละสองร้อย
งานกินไหม
เออหนักหนา พร้อมครับพร้อมพี่น้อง ก็เดี๋ยวรอชมอีกทีครับว่าจะมีอะไรหลุดไหมนะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยอ่ะถ้าไม่มีอะไรหลุดก็ฉุดไม่อยู่แน่นอนครับพี่น้องนี่ สไตล์เราครับอันนี้ย้ายแล้วนะพี่น้องตอนแรกจอดอยู่ตรงนี้นะรถป๋าเรา ย้ายเขาห่มแล้วครับเพราะว่า ขับได้แล้ว
นี่มันจะไปสู่รถไหมเขาบ่ แต่บ่หลายถึงสู่รถไหมเพิ่นบ่ รถใหม่ไผเนี่ยรถตะคอนเราอยู่เนาะ
บ่ไม่ยังได้สองล้านกว่าพุ่นเนาะ โอ้ โอ้ โอ้ฟังกันเด้อฟังกันเด้อเสาโดมฟังกันเด้อนี่
พันข้อ เออเนียนเร็วล่ะ
เรียบร้อยครับจ้างบักสังครับพี่น้องนี่
เพราะว่าเขาเอารถใหม่ก่อน
เลขได้ใส่รางวัลที่หนึ่ง ใส่รางวัลที่หนึ่ง
เห็นแล้วนะ
ฮะ อ้าว
นานนานนานสี่แล้วนะเจ็ด
ดึงไหมดึงไหมดึงไหมลูกดึงไหม
เอาดึงตัวสี่ที่ละลูก
บ่บ่บ่ถือตัวสี่บ่ถือ ตัวถือบ่ได้สี่
น้องบอกว่าเก้าสาม
ดึงเลยลูก ดึงเอา
ดูก่อนลูกดูเลขก่อนลูก
ดึงเอาดึงเอา
โอ้โอ้
ดึงแรงๆ โอ้ย พอยังอยากได้เงินละดึงแห้งๆเออ เอ๊
ถูกไหมเนี่ยแม่ถูกไหม
เฮ้ย มัดกัดข้อลูกกู บ่ถ้าฟ้าวก็สิเซ็นไว้ก่อนนะเออครับตันบ่ฟ้าวก็สิจ่ายสด <laughs> ใส่มีให้ร้านกูนะว่าจักแสนสองแสน
นี่เลย
ฮะ
เอาไปเฮ็ดหยังอยู่
เติมน้ำมันรถเกี่ยววะ
เติมน้ำมัน
เออมาบะ
มันบ่บ่บ่มีที่บ่มีคนส่งเลยดิ
เออให้ยายโอนมาบะ
เออยายโอนมา
สองแสนเด้อ
เออ
เบิ่งเบิ่งป๋าเราเรียนให้ลิกครับก็ ของป๋าเราก็เช็คเสร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะแม่นบ่ไม่ใช่เหรอ ห่วยเจ้าเป่าหู้ทางในบ่ล่ะ
โอ้ ร้อยยี่แล้วนี่เปอร์เซ็นต์
พันพันผิดขางเนี่ยนั่น
อืมมันเกี่ยว
ป๋า
อืม
ถ้าผิดขาง
เอาท่านี้ก็ท่า
เอาเอาสั่นบ่
เออ
เออเอาจัดไปเอาสุดเด็ดสุดเด็ด
กันเลย กันเลยกี่ขั้น
รถของกูจะมันยุ่งหนาเนาะเออ
อืมสุดเด็ดโอ
มึงมึงจะเรียนท่านกูบ่
้
จะได้ก็ได้ว่าจะมัน
เออ
แม่นแล้วขันส่งนี่นะขันเกี่ยวคู่กันเพิ่นก็สิแล้วเอ้ยปั้นใส่กูกูจะไปเทเขาเพิ่นว่า
อยู่
เอากูเรียนเร็วเนาะ
นะ เออ มองนี่เกี่ยวเกือบตายแล้วมึงแบ่งครึ่งมันว่ะงึดหลายว่ะ โอ้ใส่สมองกัก วันนี้ต้องให้อยู่กับกระเป๋าทองเนาะ
อืม
เออ คู่ปรับแกนะ ของแท้ครับ
ลูกพี่บ่ทันมาหาผมเลย
อ้าวโอเคครับพี่น้องรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอ่อลาล่ำทุกท่านไปก่อนเอ้ยล่ำลาทุกท่านว่าผิดโอ้พี่น้องเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับว่า เราจะสูตรเด็ดแค่ไหนนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ